หากน้องๆนักศึกษาว่างจากการเรียนหนังสือ นอกจากจะพักผ่อนหรือทำกิจกรรมกับพี่ๆที่คณะแล้ว น้องๆอยากรู้ไหมครับว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ยังมีสถานที่สุดเจ๋งที่เราเรียกว่าห้องสมุดที่ตั้งอยู่ภายในอาคารบรรณราชนครินทร์ที่นี่มีสิ่งที่ทำให้พี่สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย ว่าแล้วก็ตามไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องสมุดของมหาลัยแล้วนะครับ พี่ก็ขอตัวไปอ่านหนังสือและพักผ่อนชิวๆก่อนนะครับผม สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือแนวนิตยสาร วารสาร รวมทั้งหนังสือการ์ตูนไว้ให้อ่านเล่นเพลินๆกันด้วยนะครับ แต่น้องๆก็อย่าอ่านเพลินจนลืมไปเรียนหนังสือกันด้วยนะครับ ได้เวลาทำงานส่งอาจารย์แล้ว เดี๋ยวพี่ขอตัวขึ้นไปชั้นสองก่อนนะครับ น้องๆไม่ต้องกลัวว่าจะหาหนังสือไม่เจอนะครับ เพราะว่าที่นี่เรามีระบบสืบค้นข้อมูล รับรองว่าใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลย หรือว่าถ้าน้องๆสงสัยนะครับ ก็สามารถถามพี่ๆบรรณารักษ์ได้เลยครับผม อีกข้อมูลที่พี่จะต้องค้นหานั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ที่พี่มาค้นหาข้อมูลเป็นประจำเลยจะอยู่ที่ชั้นสามนะครับ นอกจากนี้ยังมีนวนิยายเรื่องสั้นให้นั่งอ่านเพลินๆอีกด้วย แต่ตอนนี้พี่ต้องหาข้อมูลทำรายงานส่งอาจารย์ก่อนนะครับ โอเคเราได้หนังสือแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลต่อที่อินเทอร์เน็ตกันเลยดีกว่าครับ ที่นี่นะครับมีบริการอินเทอร์เน็ตมีบริการให้ยืมแล็ปท็อปบริการยืมคืนหนังสือด้วยเครื่องอัตโนมัติ น้องๆสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเลยนะครับหรือหากต้องการยืมคืนสามารถไปใช้บริการที่เคาน์เตอร์ได้เช่นกันครับ ทำรายงานเสร็จแล้วพี่ขอตัวไปพักชมภาพยนตร์ก่อนนะครับ ห้องสมุดของเรานะครับนอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วยังมีบริการให้ความรู้ควบคู่ไปกับความบันเทิงอีกด้วยโดยมีห้อง mini theater วิดีโอกลุ่มย่อยและบริการสื่อสารสนเทศประกอบการเรียนการสอนบริการสืบค้นด้วยนะครับ ยังมีเวลาเหลือเดี๋ยวพี่ขอดูหนังต่ออีกหน่อยก่อนนะครับ เพราะทุกช่วงเวลาคือการแสวงหาความรู้ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร